สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นพพรพาชิม ขอนำเสนอ ต้มยำหัวปลา ร้าน ราชาหัวปลาต้มยำ หน้าตลาดดินแดง ร้านนี้ราคาเริ่มต้น 100 บาท จนถึง 200 บาทครับ ส่วนใครชอบเผ็ด ชอบเปรี้ยว ก็สามารถบอกแม่ค้าได้เลย ส่วนหัวของปลานี้ แม่ค้าจะใช้เป็นหัวปลากระพง เรื่องรสชาติไม่ต้องพูดเลยครับ หัวปลาไม่เหม็นคาวเลย น้ำซุปข้นและมีรสชาติกลมกล่อม ผมกินมาหลายปีแล้ว ที่นี่ยังเป็น number one สำหรับผม ใครผ่านไปผ่านมา หรือละแวกใกล้เคียง สามารถแวะมาชิมกันได้นะ โอเคครับผม ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับ ต้มยำหัวปลา นี่นะฮะ อันนี้150 บาท โอเคเลย เดี๋ยวเรามาดูพวกเนื้อปลาก่อนนะ มาดูพวกเนื้อปลาก่อน นี่นะฮะ เนื้อเน้นๆ ครับ อันนี้เนื้อเน้นๆเลย หลายชิ้นอยู่ นี่ด้วยครับ ได้เยอะอยู่ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันก่อนนะเดี๋ยวผมจะลองชิมน้ำดูก่อน เผ็ดสะใจครับ เนี่ย เห็นนะ โอเค เนื้อปลา ฝากติดตามชมกันในคลิปต่อไปด้วยนะครับเพื่อนๆ ว่าผมจะพาทุกคนไปเที่ยว
รสชาติไม่เลว
ไปชิม
อร่อยดี
ของอร่อยกันที่ไหนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ อ้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องนพพรพาชิมด้วยครับ บ๊ายบาย